อันนี้เป็นล้อขนาดอะไรครับคุณบอส
ขนาด 19 ครับ ออปชั่นเพิ่มนะครับก็มีระบบ kick sensor มาให้อะครับ จอก็เป็นอะไรว่าจอ curve ใช่ครับ
เป็น
เป็นเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะฮะ
นั่งสบายนะแบบพื้นที่กว้างขวาง
ก่อนลองเหยียบนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
For granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงยีนยานยนต์นะฮะซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเพื่อนของผมนะฮะนี่นะครับนั่นก็คือคุณบอสนั่นเองนะครับนี่
สวัสดีครับ
เรามาดูรถคุณบอสกันนะวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เป็น BMW Series 3เนาะ
ครับ
เป็นรุ่นไหนครับคุณบอส
330e LCI ครับ
เป็นตัวล่าสุดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เพิ่งออกมาไม่นานเลยใช่ไหมฮะตัวนี้
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้คุณบอสพาชมรอบๆคันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ
รบกวนหน่อยครับ
ยินดีครับ
โอเคครับคุณบอสพาชมรอบๆคันหน่อยฮะมีอะไรที่มันใหม่บ้างแบบแตกต่างจากตัวก่อน LCI บ้างฮะ
เริ่มจากตรงแรกครับ ไฟหน้าครับ
ไฟหน้านะฮะ
ไฟหน้าจะเป็นรูปตัวทรง L ฮะ
อ๋ออย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ โอเค
สวยนะสวยนะ
แล้วก็ต่อไปครับ ล้อครับ
ล้อใหม่เหมือนกันเหรอฮะ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นล้อขนาดอะไรครับคุณบอส
ขนาด 19 ครับ
อ๋อหน้ายางเท่าไหร่ครับพอจะทราบไหมครับ
โอ้หน้ายางนี่ข้างหน้านี่จะไม่เท่ากับด้านหลังนะฮะ
อ๋อไม่เท่ากันนะ
ครับ
เอ้ยผมสังเกตว่าเขาให้เบรก M มาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือมากับรถเลยใช่ไหมไม่ต้องเพิ่มตังค์ใช่ไหม
อันนี้มากับตัวรถเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับได้ ยอดเยี่ยมนะมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ที่ชาร์จฝั่งซ้ายนะครับ
อ๋อที่ชาร์จมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
แค่กดปุ๊บ
อ๋อเอ๊ะอันนี้มันชาร์จแบบ DC หรือ AC ครับคุณบอส
เป็นชาร์จแบบ AC ครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ชาร์จเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อแต่ว่าก็นานไหมฮะกว่าจะชาร์จเต็ม
โอ้โหนาน6 ชั่วโมงได้ฮะ
6 ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
อันนี้คือ
ไม่ชาร์จ
มัน แบตมันขนาดเท่าไหร่คุณบอสพอจะทราบไหมฮะ
ปกติฮะ แบตอยู่ที่ 12 กิโลวัตต์ครับผม
12 กิโลวัตต์อาว
ครับผม
เต็มนี่วิ่งได้ไกลแค่ไหนฮะ
โอ้วิ่งได้ประมาณ 60 กิโลครับผม
เยอะนะเยอะนะ
ครับผม แต่วิ่งจริงได้ประมาณ 40 ครับ
อ๋ออันนี้คือเคยลองวัดดูแล้วประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคครับได้ฮะเดินต่อครับเดินต่อมาด้านหลังโอ้มี
วิ่งในเมืองนะฮะ
ducktail spoiler ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ให้มากับรถเหมือนกัน
ให้มากับตัวรถเลยครับ
โอ้เขาซิ่งมากเลยนะตัวนี้ ฮะมีอะไรครับ
อัน นี้โลโก้ฮะ โลโก้เป็นโลโก้ 50 ปี
อ๋อ อันนี้คือเขาให้มาแบบเป็นพิเศษเลยใช่ไหมฮะโลโก้ตัวนี้
ใช่ครับพิเศษเลยฮะ
มันจะได้ถึงเมื่อไหร่ฮะถ้าเกิดว่าอยากได้โลโก้ตัวนี้
ก็รุ่นของ LCI ก็มีให้ทุกตัวแหละฮะ
อ่าครับ
แต่ว่าบางล็อตก็อาจจะไม่ได้นะฮะ
อ๋อแล้วแต่ล็อตด้วยใช่ไหมฮะอืมได้ครับไหนฮะมี
ใช่ครับ
option อะไรอีกครับ
ออปชั่นเพิ่มนะครับก็มีระบบ kick sensor มาให้อะครับ
อ๋อเตะเปิดเนาะ
เปิดครับผม
อืมเอ๊ะตัวท้ายมันนี่มันมีแบตเตอรี่อยู่แล้วความจุแบบท้ายรถมันน้อยลงไหมฮะมันกินพื้นที่ไหมฮะ
อ่า อ๋อก็น้อยลงนะฮะ
อ๋อมันจะมีอ๋อข้างล่างเก็บของได้อีก
อันนี้ เก็บของได้สามารถพับได้นะฮะ
อ๋อแต่ว่าตรงนั้นด้านตรงนู้นมันจะเป็นแบตแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถือว่าโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะใส่ถุงก๊อฟอะไรอย่างนี้ได้สบาย
ได้ครับสบายเลยฮะ
อ๋อ อืมโอเคครับ
นี้ก็ เข้าในรถเลยนะ
ในรถเลยนะในรถ
โอเค
ได้ครับได้เดี๋ยวลองดูด้านหลังหน่อยฮะว่าขนาดเป็นยังไงบ้างฮะ
โอเคครับ อันนี้ฮะด้านหลังอ๋อ
อ๋อก็ดูน่าจะนั่งสบายนะใช่ไหมฮะเคยลองนั่งไหมครับคุณบอส
เคยลองนั่งครับ
สบายไหมสบายไหม
ก็สบายอยู่นะฮะ
ไม่แคบเนาะ
อาจจะไม่แคบนิดนึงนะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเลย
อืม ไหนดู legroom สิ โอ้ legroom เหลือเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับเหลือฮะ
โหถือว่าโอเคนะ
โอเคครับผมตรงนี้ฮะ
อ๋อที่วางแขน
ที่วางแขนฮะ
อ๋อวางแก้วได้ใช่ไหม
วางแก้วได้ฮะวางแก้วจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
อ๋อโอเคครับ
เราต้องหลบนิดนึง
อืมมันจะติดมือนิดนึงใช่ไหมถ้า
โอเค ติดมือครับผม
อ๋อโอเคครับเอ๊ะ belt เป็นแบบเย็บตะเข็บ M ด้วยนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับโอ้ มีให้
อืม
ทุกอันเลยครับเบลมีที่ชาร์จสำหรับที่ชาร์จ Type C ด้วยฮะ
Type C อย่างเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นที่ชาร์จ Type C แล้วถ้าเกิดว่าบางคนแบบใช้ตัวเก่าก็ต้องไปหาสายใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตัวเก่าจะมีอยู่ด้านหน้าฮะ
อ๋อด้านหน้าก็มีอ๋อโอเคครับเอ๊ะคันนี้นี่ได้ยินว่าไม่มีกล้องรอบคันใช่ไหมครับคุณบอส
ด้านหน้าก็มีฮะ อ๋อไม่มีครับผมเสียดายเหมือนกันนะ
เพราะอะไรเขาถึงไม่ให้มาฮะ
พอดีล็อตที่ผมได้มามันไม่มีฮะ
แต่ว่าล็อตอื่นก็ไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมแล้วแต่ล็อตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วแต่ล็อตเลยฮะ
อ๋อโอเคครับได้ครับงั้นเดี๋ยวลองชมข้างในดูนะฮะเดี๋ยวดูข้างในนะครับชึบ อ่า โอ้เห็นได้ชัดเลยเนาะว่าจะเป็นจอรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ
ผมสตาร์ทรถเลยนะครับ
เอาเลยครับ
โอเค อันนี้ก็ touch screen เป็นจอก็เป็น อะไรว่าจอ curve
Curve นะครับ
จอเดียวฮะผม
เป็นจอรุ่นใหม่ของ BM เขาเนาะ
จอดูเหมือนจอเดียวแต่จริงๆมันแบ่งเป็นสอง part ฮะอันนี้มัน touch screen ไม่ได้ฮะ
อ๋อ ครับทัชได้แค่ตรงกลางเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ ระบบอันนี้ก็ดูจากตัวรถเราก็สามารถดูฟังก์ชันได้
ครับเป็น OS ตัวใหม่เลยใช่ไหมฮะตัวนี้โอ้เจ๋งมากฮะ
ใช่ครับ นี่ จะบอกให้เติมน้ำมันนี่เดือนที่แล้ววันที่6
อ๋อมันบอกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อืมไฮเทคมาก
ประหยัดนะฮะผมว่า
ประหยัดใช่ไหมวิ่งวิ่งนี่คือกินประมาณเท่าไหร่ฮะครับ
ก็ 4.4 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวฮะผมลูกเล่นตัวนี้นะฮะผมว่ามีตัวสปอร์ตไฮบริดแล้วก็ electric
ไหนครับแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ
ลูกเล่นจะมีตัวสปอร์ตฮะ แล้วกดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ พอปรับเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บหน้าจอมันจะเปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วจอมันมีหลายหลายแบบเหรอฮะแบบหน้าตามัน
ใช่ครับเนี่ย
โอ้เครื่องติดขึ้นมาเลยนะ
อันนี้ก็ใช้น้ำมันช่วยนะฮะเพื่อให้เป็นแรงขึ้นความแรงก็อยู่ที่
อ๋อ โอ้มี ครับ
292 แรงม้าฮะ
ถ้าเกิดว่ามีboost ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบวิ่งปกติล่ะครับ
วิ่งปกติอยู่ที่ 250 โอเคอันนี้ก็คือระบบไฮบริดแล้วก็มีระบบ Hybrid Pro Eco Pro อันนี้หมวดนี้ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันถ้ารถติดๆนะฮะ
อ๋อ มันเป็นคือมันจะวิ่งด้วยไฟฟ้าหรือว่ายังไงฮะ
ก็วิ่งด้วยไฟฟ้าแล้วก็ถ้าเหยียบหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันด้วย
แต่ว่ามันจะเป็นโหมดที่ประหยัดหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับหมวดที่ประหยัดฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าอยากจะขับไฟฟ้าก็ไฟฟ้าล้วนก็อันนี้ฮะ electric
อ๋อมันวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ความเร็วถึงเท่าไหร่ฮะ
โอ้อยู่ที่น่าจะ140ได้เลยฮะ
โอ้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ
ครับผม
อืมโอ้นี่มี Head Up Display ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันดีไหมครับปกติได้ใช้ไหมครับ
ปกติผมก็มีดูบ้างฮะ
อ๋อ
ครับผม
มันละเอียดไหมมันบอกข้อมูลอะไรได้บ้างครับตรงนี้
มีทั้งไมค์แล้วก็ปรับเพลงอะไรพวกเนี้ยมันจะมี
เอาปรับเพลงได้ด้วยฮะ
ได้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นระบบเสียงของ
อ๋อเครื่องเสียงใช่ไหมฮะเป็น
ใช่ครับเป็นเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะฮะ
เครื่องเสียง Harman Kardon เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็คือรุ่น 320D จะเป็นลำโพง BM
ถูกต้องครับ
แต่ว่าตัวนี้ 330e จะเป็น Harman Kardon
330e ก็เป็นของ Harman Kardon ครับ
เสียงถือว่าคุณภาพเป็นไงถ้าจากที่ลองฟังมา
ก็ดีครับ smooth ดีฮะ
ใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้ครับ
เห็นว่าเกียร์เป็นเกียร์แบบใหม่ด้วยใช่ไหมฮะคุณบอส
ใช่ครับ
ไหนผมดูสิ นี่อันคืออันนี้ใช่ไหมฮะที่เป็น
ใช่ครับ
อ๋อ ทำไม
ตอนละ
เขาเปลี่ยนเป็นเกียร์แบบนี้ฮะเกียร์แบบเดิมมันไม่ดีเหรอหรือไง
อ๋อเขาก็อยากเปลี่ยนเป็นแบบ minor change นะฮะ
ให้ทันสมัยขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณบอสใช้แล้วคิดว่าโอเคไหมฮะเกียร์แบบนี้แบบ
ผมว่าก็โอเคนะฮะว่าปรับง่ายอืม
ไม่ อ๋อ ไม่ได้ติดอะไรเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่อันนี้เปิดกล้องถอยหลังขึ้นมา
ใช่ครับ
เสียดายเนาะไม่มีกล้อง360
เสียดายเหมือนกันนะฮะ
เอ๊ะแล้วไฟ ambient อะไรนี่เหมือนเดิมไหมฮะเห็นว่า
ambient ผมว่าเหมือนเดิมนะฮะก็ไม่มีอะไรแตกต่าง
มันมีกี่สีครับคุณบอส
มีอยู่10สีได้ครับ
10เลยใช่ไหมเราสามารถปรับแบบแต่ละโซนแบบเป็นคนละสีกันได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อเป็นต้องสีเดียวทั้งคันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมีสีให้เลือกเยอะดีเนาะ
ครับ
ปกติคุณบอสชอบเปิดสีไหนครับ
เปิดสีเขียวบ้างสีฟ้าบ้างสีฟ้ามันก็เข้ากับโลโก้ BM
อ๋อ
อืมแล้วก็อาจจะมีฟลามิงโก้บ้าง
ฮะ ฟลามิงโก้คือสีชมพู
สีชมพูครับมันไม่มีสีแดงอยากได้สีแดงเหมือนกัน
อ๋อจะได้แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณบอสไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าออโต้ป่ะฮะ
ไฟหน้าออโต้ครับสามารถหลบหลีกให้กับคนฝั่งตรงข้ามได้ฮะ
อ๋อมันมีระบบตรวจจับอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นไฟเป็น LED หรือว่าเป็นอะไรฮะตัวนี้
เป็น LED ครับผม
Adaptive
Adaptive ครับ
แล้วคันนี้มีตัวพวกระบบ Cruise Control อะไรพวกนี้ไหมฮะ
มีครับอยู่ตรงนี้ฮะ
เป็น
ซ้าย
ปรับความเร็วเองแบบเบรกเองอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะหรือว่า
ได้ครับมันเร่งได้เองแล้วเบรกได้ฮะ
ได้เนาะ อ๋อก็คือตัวมาชุดใหญ่มาตัวเต็มเลย
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ช่องเก็บของด้านตรงข้างคนขับมี รูชาร์จมาให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
เป็น Type C
Type C ครับผม
อ๋อทำไมเขาให้แต่ Type C เขาไม่มีแบบตัว Type เก่าให้มาเหรอ
Type เก่าก็จะมีอยู่ด้านหน้าครับเป็น Type A
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม Type A อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนมาใช้
ใช่ครับ
Type C กันแล้ว เนาะ
Type C ครับผม
โดยรวมคุณบอสใช้มากี่เดือนแล้วฮะตอนนี้
ใช้มา 3 เดือนแล้วครับก็
รู้สึกยังไงบ้างฮะอยากฟังความรู้สึกของคนใช้จริง
โอ้ช่วงล่างแน่นมากเลยครับดีมาก
แน่นมากเลยอะฮะแบบ
ครับผม
เคยแบบลองแบบกดกดหน่อยแบบเข้าโค้งสนุกสนุกอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เคยครับ
เอาอยู่เนาะ
เอาอยู่ครับโอ้โหอย่างดีเลยฮะ
ของจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเรื่องอัตราเร่งนี่เป็นไงฮะแบบ
0 ถึง 100ก็ 5.8 วิครับคันนี้
5.8 วินี่คือที่โรงงานเขาเคลมมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วคุณบอสเคยจับเวลาจริงไหมฮะว่า
ก็ ยังไม่เคยครับแต่รู้สึกได้ก็ประมาณ 5.8 เกือบได้ฮะน่าจะได้ฮะ
คือมันเอาเรื่องเลยคันนี้แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปขับดูกันสักหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงจะได้เผื่อจะพูดคุยว่าความรู้สึกตอนขับโอเคครับงั้นเดี๋ยวลองขับดูเลยครับผม
ได้เลยครับ โอเคครับ
โอเคครับ ออกรถนะครับ ลองขับดูนะฮะว่า feeling เป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวอาจจะพูดคุยกันสักนิดสักหน่อยนะฮะได้ใช้กล้องถอยเลยเนาะใช้บ่อยใช่ไหมฮะตัวนี้ option นี้
ใช้บ่อยอยู่ครับ
เสียดายเนาะไม่มีไอตัว
ดีฮะ
360 ไม่งั้นน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ แล้วคุณบอสคิดว่าล็อตหน้าเขาจะให้มาไหมฮะ
ให้มาอยู่แล้วฮะเพราะตอนนี้เขาก็
คนบ่นกันเยอะ
คนบ่นเยอะฮะ complain กันเยอะโอ้
อืม
อ่านมา option มีมาให้แต่ตามจริงไม่มีตัดออกโอ้เซ็ง
อืมโอ้สว่างนะเนี่ยข้างบนเป็นซันรูฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้สว่างเลยดีเลย
330e ขึ้นไปถึงจะมีฮะถ้าเป็น 320d จะไม่มีฮะ
อ๋อ 320d ไม่มีซันรูฟ
ใช่ครับ
อืมผมว่าดีนะแบบมันสว่างดีแบบโปร่งดี
มันสามารถเปิดได้สองแบบฮะ
นะฮะ
อย่างนี้อย่างหนึ่ง
ครับผม
ถ้าจะเปิดได้ครึ่งหนึ่ง
เปิดได้ครึ่งหนึ่ง
เปิดได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยสุดแล้วฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ เราก็จะมีเปิดแบบนี้
อ๋อ ปกติคุณบอสเปิดบ่อยไหมฮะตัวนี้ครับ
ใช่ ก็เปิดตอน จากฟังเสียงรถ ฮะแล้วก็ปิดแอร์อะไรเงี้ยฟังเสียงรถโอเคทีนี้เอาไปกันเลยนะครับ
อ่า อ๋อ ครับผม คันนี้เสียงเป็นยังไงฮะเวลาขับตอนแบบเครื่องยนต์มันทำงานนี่สุดยอด
ก็ได้เสียงของเครื่องยนต์สันดาปนะกึ่งสันดาป
ถือว่าดุดันอยู่
ได้ใช่ครับ
อ๋อเป็นสี่สูบเนาะ
ใช่ครับ
2 ลิตรใช่ไหมฮะ
2 ลิตรครับผม
อืมถือว่าเป็นสี่สูบที่จี๊ดจ๊าดอยู่พอสมควรเนาะ อันนี้เราวิ่งด้วยไฟฟ้าอยู่ป่ะครับหรือว่า
ตอนนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าครับ ความเงียบก็
เงียบเลยไม่มีเสียงเลย
ใช่ครับผมว่า BM นี่ทำมาเงียบดีนะฮะ
เรื่องการเก็บเสียงของเขานี่แต่โดยรวมที่ผมนั่งมานี่ผมว่าโอเคนะไม่ได้แบบคือช่วงล่างมันแน่นเนาะแต่ว่ามันไม่ตึงตังใช่ไหม
ใช่ครับ อืม มันสามารถปรับโหมดเป็น Adaptive ได้ฮะ
หมายถึง
สามารถปรับให้มันแน่นได้แล้วก็เป็นโหมด Comfort ได้
อ๋อช่วงล่างเหรอ
ใช่ครับ
เป็นโช้คแบบ adaptive
ใช่ครับ
อ๋อเป็นโช้ค adaptive แล้วคือมันเป็นโช้คไฟฟ้าใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ใช่ครับเป็นโช้คไฟฟ้าเราก็สามารถปรับในฟังก์ชันในหน้าจอได้เลยฮะ
แต่ไม่ใช่ถุงลมใช่ไหมเป็นโช้ค
เป็นทั้งโช้คครับผมทั้งโช้คแล้วก็รู้สึกจะเป็นพวงมาลัยด้วย
อ๋อความหนึบของพวงมาลัย
ความหนึบใช่ครับ
แล้วคือคุณบอสเวลาลองปรับดูแล้วเนี่ยมันหนึบขึ้นเยอะไหมฮะ
ก็หนึบหนึบขึ้นฮะ มันจะแข็งขึ้นด้วยใช่
ตึงตังเลย
ตึงตังเลยฮะ รู้สึกแบบ ความดุความดันแบบสุดยอด
อืม คุณบอสว่าจอแบบนี้ใช้ยากไหมที่แบบเป็นหน้าตาใหม่ของเขามันไม่ใช่เป็นเข็มแบบเมื่อก่อนแล้วรู้สึกแปลกๆไหมฮะหรือว่าไม่ขนาดนั้น
ก็รู้สึกทันสมัยดีผมก็ชอบอยู่
อ๋อก็ล้ำอยู่อนาคตอยู่
ใช่ครับ
จอเขาสวยมากเลยนะเนี่ย แบบดีอ่ะ ผมว่า
ถ้าเราปรับโหมดก็จะมันก็จะต่าง นะ ถ้าเป็นไฮบริด
อ๋อจอมันเปลี่ยน
จอก็จะเปลี่ยน
ครับ
เราสามารถปรับหน้าจอได้อีกหลายฟังก์ชันเลยนะฮะ
อ๋อคือมัน customize ได้
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลย
เราสามารถดูตรงนี้ก็ได้หน้าจอ
อืมดีจัง
สามารถดู map ก็ได้ฮะบางคนก็ชอบเปิดดู map
อ๋อเอา map มาขึ้นตรงหน้าจอคนขับเลย
ใช่ครับแต่มันจะเป็น map ของ BM อย่างเดียวนะฮะแต่
อ๋อครับ
ของ Google ไม่มี
ครับ คันนี้นี่เขาให้ Apple CarPlay กับ Android Auto มาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คุณบอสต่อ
ต่อเป็น Apple CarPlay ครับ
Apple CarPlay อยู่
ส่วนใหญ่ใช้เป็น Apple CarPlay แต่ Android Auto ก็โอเคนะฮะ
ครับ ได้อยู่เหมือนกันเนาะ
ได้อยู่เหมือนกันครับมันจะแบ่งเป็นสองหน้าจอ
ครับผมว่าช่วงล่างโอเคเลยนะตอนแรกนึกว่าจะแข็งมากนะ
ใช่ใช่
นี่จริงๆมันถือว่าสบายอยู่เลยนะแต่อันนี้ยังไม่ได้ปรับเป็นโหมดสปอร์ตใช่ไหมฮะถ้าโหมดสปอร์ตจะแข็งกว่านี้
ใช่ แข็งกว่านี้ฮะ
เห็นไหมคุณบอสบอกมันมีฟังก์ชันอะไรนะที่เปิดกระจกอะไรสักอย่าง
อ๋อ ว่าจะพูดอยู่เหมือนกันนะมันแบบ สมมุติแบบตอนเข้า ในห้างอะฮะมันก็สามารถเปิดกระจกได้
ครับผม หมายถึงยังไงฮะ
เองฮะอัตโนมัติมันเพราะว่าแบบเอาไว้รับบัตรนะครับผม
เปิดเองอัตโนมัติคือยังไงครับแบบ
อืก็เหมือนเราจะรับบัตรเราก็ต้องเปิดกระจกใช่ไหมเราก็ต้องกดเปิดกระจกเอออย่างนี้เราก็มันก็เปิดอัตโนมัติเองตอนก่อนจะเข้าอะ
อ่า แล้วมันตรวจจากอะไรฮะมันจับจากยังไงมันถึงรู้ว่าต้องเปิดกระจกตอนนี้คือแบบแค่ขับเข้าไปตรงที่รับบัตรมันเปิดเองเลย
ใช่ครับ
โอ้ แปลกดีฮะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตรวจยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยว
บางครั้งถ้าเราเปิดกระจกบ่อยๆตรง สมมติตรงทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เออมันก็สามารถให้เรา set up ได้ว่า เราอยู่จุดนี้จะให้แบบ เปิดกระจกไหม
มันน่าจะมีเซ็นเซอร์อะไรตรวจสักอย่างใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเซ็นเซอร์ของ map ของ BM นะฮะ
อ๋อ เฮ้ย ล้ำนะล้ำนะ อันนี้นี่เบาะมี memory ให้มาไหมฮะ
มี memory ให้ฝั่งคนขับอย่างเดียวครับ
เอาฝั่งคนขับคนเดียวเป็นสองตำแหน่ง
เป็น สองตำแหน่งครับผม
ครับถามนิดนึงฮะอยากรู้ทำไมคุณบอสเลือกออก 330e ฮะทำไมไม่ดูเป็นพวกเทสลาหรืออะไรอย่างนี้เหรอหรือยังชอบเป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่หรือว่ายังไงฮะ
อ่า อย่างแรกคือ อยากได้เสียง <laughs> เสียงของรถ
ครับ
เทสลาผมว่ามันเงียบเงียบไปนิดนึงไม่เป็นแบบรถไฟฟ้าอะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก
คือ
็
เอาง่ายคือคุณบอสยังชอบความเป็นเครื่องยนต์อยู่
อีกอย่าง ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องล้อรถอย่างเงี้ยเทสลาผมว่า
ไม่สวย
ไม่สวย
แต่จริงๆผมว่า
แต่ถ้าความเร็ว อ่าก็ยอมให้เทสลาแล้วกันฮะ
ต้องยกให้เขาเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ถือว่าคันนี้ช้านะคันนี้ก็ถือว่าเร็วเนาะใช่ไหม
ถือว่าเร็วฮะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยตรงโหมดสปอร์ตฮะ
อืม
ถ้าขับ ในเมืองนะฮะ
อันนี้เราพอจะ มีทางแบบว่างๆนิดนึงไหมอยากให้คุณบอสกดให้ดูสักนิดสักหน่อยแบบเป็นพอหอมปากหอมคอว่า
อ๋อยินดีครับได้เลยฮะ
มันประมาณไหน ครับแต่จากที่นั่งมารู้สึกรถเขาแน่นมากเลยนะ
แน่นพอสมควรฮะอันนี้คือโหมด comfort นะฮะก็คงยังแน่น ถ้าโหมดสปอร์ตนะผมลองปรับเลย
นะ
มี
อ๋อพอปรับสปอร์ตนี่เครื่องยนต์มาเลยเนาะ
หน้า boost ใช่ครับ
เฮ้ยผมสังเกตเห็นว่าคันนี้เขาให้ blind spot มาด้วยใช่ไหม
อ๋อมีให้ครับ
อื ม
blind spot
สองฝั่งเลยเนาะ
สองฝั่งครับสามารถปรับได้ว่าอยากให้มันใกล้แค่ไหน
ครับ
ได้ฮะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเลนไงแล้วเราเหมือนเราไม่ได้ดูอย่างเงี้ยมีรถตามหลังมันจะเบรกให้เองไหมหรือว่าไม่ขนาดนั้น
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อแค่เตือนเฉยๆ
เตือนเฉยๆครับ
ครับผม
แล้วก็โหมดนี้มี โหมด Stop and Go ฮะผมจะมีแบบช่วงอยู่ที่แบบข้างหน้าเขาเบรกกัน
ครับ
เราก็เขาจะมีแจ้งเตือนให้เราเบรกแต่มันจะไม่เบรกให้เรานะฮะมันก็จะมีแบบไฟมาโชว์ให้เราเบรกเอง
ครับผม เราต้องเบรกเอง ครับผม เอ๊ะเห็นคุณบอสพูดถึงโหมดextra boost ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันทำงานยังไงฮะเหมือนผมได้ยินว่ามันแบบมันจะ boost อยู่แป๊บหนึ่งขึ้นมาแป๊บหนึ่งใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็บูทได้ตลอดเลยฮะใช้ได้ตลอดเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือพอเข้าโหมดนี้จะเพิ่มม้าขึ้นมาเป็น290
290
โอ้ไม่ใช่ว่าแบบมันคือเหมือนผมเห็นว่าของ Porsche มันมีแบบกดแล้วมันจะอยู่ได้10 วิหรือไงเนี่ย
อ๋อไม่ครับอันนี้
อันนี้ยาวเลย
ยาวเลยครับ
เอาเรื่องนะ เกียร์เขาน่ารักดีนะ
ใช่ครับก็โล่งๆรู้สึกแบบ ไม่มีอะไรให้จับอะแบบปกติอะบางครั้งแบบถ้าเป็นพวงมาลัยอย่างเงี้ยเราก็สามารถจับก็ได้แล้วก็ปรับเกียร์อะไรอย่างงี้ก็ได้
เอ๊ะแล้ว P นี่ต้องกดปุ่มเอาใช่ไหม
ใช่ครับพีผม
อ๋อ
กดปุ่มปุ๊บมันก็จะ ปลดล็อกให้เลย
ครับผมนั่งสบายนะแบบพื้นที่กว้างขวางถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะผมว่า
อืม
ตอนคุณบอสจะออกคันนี้นี่มีเล็งคันอื่นไว้ด้วยไหมฮะหรือว่าใจมาคันนี้100%เลย
ก็มีเล็งรถญี่ปุ่นไว้ฮะ
อ๋อพวกรถซิ่งเหรอหรือว่า
ก็ เป็นรถแนวรถ อีโคคาร์แบบรถประหยัดฮะเป็นไฮบริด
อ๋อ
แนวไฮบริด
ครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็มาจบคันนี้
สุดท้ายอันนี้เป็น choice แรกฮะด้วยเรื่องราคาผมว่าก็
ครับ
ไม่แตะถึง3 ล้านแต่ก็เฉียดเฉียด
เฉียดๆนะ แต่ผมสังเกตจากการที่คุณบอสลองเปลี่ยนเลนลองอะไรอย่างนี้แล้วแบบโอ้มันแน่นมากเลยนะรถแบบ ไม่มีย้วยเลย
อ๋อใช่ฮะขอลองเหยียบนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ โอ้ โอ้
และ100นะผมเหยียบไปเนี่ยได้ 100พอแล้ว
โอ้
ตามกฎ
อืม ครับ
120อะไรบ้างเงี้ยพอ
ครับผมโอ้โหดึงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้คือโหมด Extra Boost ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ผมสังเกตว่าเสียงเครื่องเขาเพราะมากเลยอะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ขนาดสี่สูบนะเนี่ยเสียงเพราะขนาดนี้
คนที่ฟัง เขาชอบของเครื่องเสียงแล้วก็สันดาปครับ
โอ้เสียงเขาแบบสปอร์ตมากเลยอะ
ใช่ครับ
อันนี้คือท่อเดิมๆเลยถูกไหมฮะ
ข้อเดิมๆเลยฮะเดิมๆทุกอ้ย่าง
โอ อันนี้จริงๆไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยแบบเหลือเลย
อ๋อแทบไม่ต้องแต่งเพิ่มครับเหลือๆเลยครับ
โอ้เสียงเขาเพราะมากเมื่อกี้ผมได้ยินนี่ผมชอบเลย สนใจแลกกับซีคาร์ผมไหมฮะ
โอ้ยขอคิดไว้ก่อนนะฮะ
<laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่น แต่ดีจริงๆ เป็นรถที่ถือว่าดี อันนี้เราก็จะไปหาที่ชาร์จกันเนาะคุณบอสยังไม่เคยลองชาร์จในห้างเลยใช่ไหมฮะ
ยังเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ชาร์จโซนของ BM เขานี่คือชาร์จฟรีเลยใช่ไหมฮะ
รู้สึกจะชาร์จฟรีนะฮะ มีที่จอดให้รู้สึกเซ็นทรัลเวิลด์น่ามีที่จอดตั้ง
ครับ รู้สึกอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ
10คันได้นะ
โอ้แต่10คันก็ไม่เยอะนะ เพราะท่านวัดจากจำนวนพวกรถ plug-in หรือว่ารถไฮบริดที่ออกมาตอนนี้
ใช่ไม่เยอะเลย
แต่ว่านี่ยังเช้าอยู่นะ อาจจะน่าจะยังได้อยู่เนาะ
เราต้องลุ้นเอานะฮะ
ครับผมชอบนะ เป็นมันสปอร์ตสปอร์ตกว่าจริงๆก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบนะแต่ว่าก็ต้องเทียบแหละเพราะมันคู่แข่งกันสปอร์ตกว่าเบนซ์พอสมควรเลย
อ๋อเบนซ์มันดูแบบ luxury นั่งสบายผมว่า
เขา อันนั้นเขาจะเน้นหรูมากกว่า อันนี้แบบผมว่าเขาโฟกัสที่การขับขี่พอสมควรเลยความสุนทรี
อืม
เสียงเครื่องนี่คือแบบโหเพราะมาก นี่ขนาดแค่ตัว4สูบนะถ้าตัว6สูบของเขานี่โหผมว่า คุณบอสมีดูไว้ไหมฮะตอนแรกหรือว่ามันเกินงบไปตัว M340
เกินงบไปฮะ
เกินไปเนาะแต่จริงๆผมว่าถ้าใช้งานในเมืองเนี่ยแค่ตัวนี้ก็อยู่แล้วเนาะ
อยู่ครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับในเมืองเลยฮะ
อัน ครับผม ถ้าแบบตัว M340 นี่จะแบบตีนผีนิดนึง <laughs> น่าจะต้องแบบสายซิ่งหน่อย
นิดนึงนะ สายซิ่งแน่นอนฮะ
อันนี้ trim เขาเป็นคาร์บอนเหรอฮะหรือว่าเป็นมันเป็นลายอะไรฮะตัวนี้
เป็น trim คาร์บอนเลยฮะ
อืม สวยนะ แล้วอย่างถ้าสมมติอย่างเวลารถติดๆอย่างเงี้ยคุณบอสว่าขับสบายไหมเพราะว่าอย่างบางคันถ้าเขาทำแบบเน้นขับขี่มากๆเนี่ยพอช่วงรถติดๆเนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมแบบมันจะแข็งไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อื ม
คันนี้ถือว่ายังได้อยู่เนาะ
ก็ยังได้อยู่ครับ
ไม่รู้สึกว่ารถติดแล้วเหนื่อยไม่รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่รู้สึกครับ
อ๋อแสดงว่าคันนี้คือ เรียกว่าอยู่ตรงกลางเลยระหว่างแบบความสบายกับความสนุกในการขับขี่ถือว่าแบบเอาอยู่ทั้งสองด้านเลย
อ๋อใช่ครับ
จอเขาเร็วไหมฮะแบบการ processing ของจอเขาแบบเวลาเราจะปรับนู่นปรับนี่กดนู่นกดนี่ถือว่า
ผมว่า smooth ดีนะฮะ
ทันมือ ไม่มี lag อะไรใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีฮะ
อืมผมอยากรู้ feeling การขับอะคุณบอสมันหนักไหมแบบพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าโหมด comfort ก็
ก็ปกติเลยปกติเลยรถทั่วไปเลย
ไม่ค่อยหนักปกติฮะ ใช่ครับ
แล้วถ้าเข้าสปอร์ตแล้วฮะ
ถ้าสปอร์ตก็จะหนักขึ้นเยอะๆเลยฮะ
อ๋อเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยความรู้สึกจะต่างกัน
ก็คือมันมี comfort sport แล้วก็ extra boost ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณบอสไม่ออกซ้ายเหรอฮะ
อ๋อจะลองดูว่า
พารากอนมีไหม
เข้าพารากอนแล้วจะมีแบบกระจกจะเปิดให้ดูไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคฮะ
แต่ตอนเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่เป็นนะผมก็งงเหมือนกันอันนี้ระบบตรงนี้ยัง
ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรแล้วตอนคุณบอสซื้อแบบเขามีอธิบายตรงนี้ไหมหรือเขาไม่ได้พูดถึงเลย
งงๆอยู่ ผมไม่ได้พูดถึงเลยฮะพูดถึงแต่สีอย่างเดียวตอนช่วงนั้นโอ้โหสีนี้สีใหม่
ครับ
ถ้าจะซื้อเขาก็ต้องรอนานหน่อยนะจะจองอ่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นสีอื่นไหมอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นคุณบอสดูสีอะไรไว้ฮะ
ก็สี Brooklyn Grey สีแรกแล้วก็สีขาวฮะ
อันนั้นคือ Brooklyn Grey นี่คือสีที่รอนาน
ใช่ครับเป็นสีใหม่ของเขาเลยฮะ
ก็เลยสุดท้ายเลยได้ขาวมาเนาะ
ได้ขาวมาฮะ อืม
เอ๊ะคันนี้ขับ
สองฮะขับหลังฮะ
สอง ครับ
พี่เห็นแล้วฮะ
มันเปิดเองเลยใช่ไหม
เปิดเองใช่
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวจะดู
อ๋อแต่ปิดต้องปิดเอง
ปิดเองครับ
อ๋อไม่แต่ผมสงสัยว่ามันรู้จากอะไรทำไมมันถึงรู้ได้ว่าต้องเปิดเองตอนนั้นเป็นคุณบอสว่าเป็นเซ็นเซอร์หรือว่าเป็น
นั้น
GPS หรือยังไง
น่าจะเป็นที่ GPS ฮะ
อ๋อมันตรวจว่าแบบเราเข้าที่จอดรถแล้ว
ลองดูขาออกแต่ผมว่าขาออกไม่เห็นโอเค
ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็นฮะ
แสดงว่าเป็นแค่ตอนขาเข้า
ขาเข้าครับเราลองดูอีกที่หนึ่งนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งมีที่จอด BM
เมื่อกี้คือคุณบอสไม่ได้กดอะไรเลยใช่ไหมแบบเข้าไปแล้วมันก็เปิดเองเลย
อ๋อไม่ได้กดอะไรเลยครับ
อ๋อเออแต่คือตอนซื้อเขาก็ไม่ได้พูดถึงตัวฟังก์ชันตัวนี้เลย
โอ้ไม่ได้พูดถึงเลยฮะฟังก์ชันนี้เขาพูดแทบจะไม่พูดเลยดีกว่า
แต่เท่าที่ดูลูกเล่นเขาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืมอย่างขึ้นตัวลูกระนาดนี่ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเก็บได้ดีเลย
อ๋อ
ไม่แบบรู้สึกแบบ กระแทกแบบตึงตังอะไรขนาดนั้น
อ๋อครับ
อันนี้เราอยู่โหมดอะไรอยู่ฮะ
อันนี้โหมดไฮบริดครับ
รู้สึกมันปรับได้หลายโหมดอย่างในรถสมัยนี้
ใช่ครับเราทำให้ไฮบริดเป็นโหมดแบบแข่งก็ได้นะฮะ
อ๋อเหรออ๋อคือ customize ใช่ไหมฮะ
ทำได้เหมือนกันนะฮะ customize ได้เลย
โอ้ ครับผม
ลองดูที่นี่ฮะเซ็นทรัลเวิลด์
ครับผม เปิดไหม
เซ็นเวิลด์ไม่เปิดผมก็งงกันทำไมเนี่ยเห็นนะ
จากที่คุณบอสไปมาหลายที่นี่คือมันมีที่ไหนไหมที่นอกจากพารากอนที่เปิดให้เองแบบนี้หรือว่ามีแค่พารากอนที่เดียวเลย
ตอนนี้เห็นที่พารากอนที่เดียวฮะไปไอคอนก็ไม่เปิด
อ๋อ อ๋อตอนนี้เราก็มาหาที่ชาร์จเนาะ
ห้างเปิดมาครึ่งชั่วโมง ที่จะเต็มนะ
ต้องลองดูนะ
มันมีที่ชาร์จแบบ EV ปกติ
แล้วที่ชาร์จ EV ปกติอันนี้เสียตังค์ใช่ไหมฮะ
ผมว่าเสียตังค์ครับ เห็นบางคนบอกรถคันนี้แข็งเพราะว่าตัวล้อด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่า
อ๋อ ล้อมันเป็นล้อ19ใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็น run flat ด้วยฮะ run flat
อ๋อ run flat
ผมว่าอาจจะเป็นความแข็งขึ้นกว่า ล้อธรรมดา
รถสปอร์ตมันก็ต้องมีความแข็งบ้างนิดนึงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือคนที่เขาซื้อรถตรงนี้เขาน่าจะต้องรับจุดนี้ได้
ใช่ครับบางคนเขาก็เปลี่ยนล้อเลยก็มีเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเหรอ แล้ว
แต่
อ๋อนี่ไงที่ชาร์จ
ล้อเปลี่ยน ครับ
อืมยังว่างอยู่
อันนี้ว่างเป็นของ BM ปกติแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าผมว่าน่าจะเต็ม ครึ่งชั่วโมงก็
เต็มแล้วใช่ไหมฮะ
เต็มแล้วฮะ
มันน้อยมากเลยนะที่ชาร์จเนี่ย
ใช่1 2 3 4 5ที่เชิร์
ห้า ผมว่ามันถ้าห้าตู้เนี่ยยังไงก็ไม่พอละ
อ๋อเมื่อกี้ผมออกจากรถมันก็ดับเครื่องเนาะ
อ่าผมกำลังจะสงสัยอยู่ว่าแบบพอเปิดประตูแล้วมันดับเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเปิดประตูสตาร์ทรถมันก็ดับเองนะมันก็เหมือนแบบ เหมือนที่ว่าเราจะออก
อ๋องั้นแปลว่าถ้าเกิดเราจอดรถเสร็จนี้ไม่ต้องดับเครื่องออกไปได้เลย
ใช่ครับ
อืมแปลกดีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแบบจะลงไปฉี่เฉยๆอะไรเงี้ย ก็ดับอยู่ดี
ดับอยู่ดีครับ
อ๋อ
แต่เราสามารถปรับให้มันแบบเปิดแอร์ได้
ไม่ดับได้ อ๋อครับ
หรือไม่ก็ต้องเอากุญแจไว้ในรถฮะ
ครับผม อ๋อถ้ากุญแจอยู่ในรถมันจะไม่ดับ
ไม่ดับครับ
อ๋อก็ตอนนี้เราก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนาะแต่ว่าที่จอดตรงที่เป็นโซนให้ชาร์จมันเต็มแล้วเนาะ
ใช่
มันมี5ตู้เองเนาะคุณบอส
ห้าตู้ผมว่า
ไม่พออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง
ไม่พอ
EV อะแค่แบบ plug in hybrid ก็เกลื่อนแล้วอะแล้ว5ตู้มันไม่พออยู่แล้วนี่ เรามาถึงนี่ห้างเพิ่งเปิดยังไม่ถึงชั่วโมงเองเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็ มาถึงโดยสวัสดิภาพถือว่าเป็นรถที่ดีนะคันนี้ผมว่านั่งสบายแบบไม่ได้แข็งขนาดนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะสปอร์ตก็ได้จะสบายก็ได้ถูกไหมแบบ
ใช่ครับ
มันแบบครบเครื่องเลยโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณบอส
อือฮึ
ก็ถ้าใครยังมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ 330e ตัว LCI ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะเดี๋ยวผมไปถามคุณบอสมาให้นะผมตอบตลอดเวลานะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณบอสขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the